หลังจากที่กลับมาแล้วนะคะ หิวหิวนะคะ หิวจนตาลาย ก็เลยยังนึกถึงรสชาติปูแกะของเมื่อเช้านี้นะคะ ดูนะคะ ดูนี่พี่โฟกัสเอามาให้ดูตรงนี้หน่อยลูกนี่ค่ะก็คือ1กล่องนะคะ อยู่ที่4ตัวนะคะ นี่กรรเชียงปูนะคะดู เขาบอกว่าเขาอร่อยมากจริงๆค่ะ กล้ามนะคะแกะให้เลย สะดวกสบายน้ำจิ้มก็รสเด็ดเลยนะ นะคะดูกล้ามเขา ครั้งแรกก็นึกว่ามัน เราแกะกินเองก็ได้ที่ไหนได้ คุ้มเลยนะขอบอก นี่นะคะ นี่ตัวนี้ก็เรียบร้อยเลยนะคะ ตรงนี้เลย กินได้ด้วยนะคะ ทุกส่วนไม่ได้ทิ้งเลยนะ ดูกรรเชียงปูอร่อยอีกแล้วนะคะขอบอก แซ่บเวอร์รีบมาซื้อหานะคะที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กค่ะ แซ่บ ขอบอก